สวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนท่านผู้ชมเบิร์ดทุกท่าน อ่าพอๆกับบ้านสามโคกกันมื้อนี้ อ่าเตรียมงานบุญมาท่านแล้วมื้ออื่น สิเตรียมให้เสร็จสับมื้อนี้แหละมื้ออื่นนี่เป็นวันรวมละ มื้ออื่นเป็นวันโฮมบุญละฮอดมื้อบุญมื้อตุ้มมื้อโฮมกันละ มื้อสิได้ม่วนกันก็คือมื้ออื่นนี่แหละเนาะ เออแล้วก็ฝากช่องเฮาบ้านสามโคก channel ในทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอในทางแฟนเพจ Facebook อามื้อนี้เกณฑ์ ผู้สาวเหลือหน่อย มีแต่ผู้สาวทั้งหมดละมื้อนี้ วัดซอยการซอยงานมื้อนี้ เตรียม อุปกรณ์ทางศาสนาเนาะ ว่ามื้ออื่นเป็นบุญโคกี้เด้ เพิ่นนิมนต์พระมาหลายมื้อนี้เฮ็ด พื้นที่ให้พระสงฆ์นั่ง อ้อมล้วนควรอยู่นี่ เตรียมขันดอกไม้ดอกไรและเตรียม อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาเนาะ มื้อนี้ก็ มื้อสำคัญละ ประดับประดา เฮ็ดของบูชา ในพิธีกรรมทางศาสนาของพระสงฆ์เพิ่น ผู้สาวคุมใต้ผู้สาวคุมเหนือ ก็ลังไหลทยอยทยอยกันมาเต็ม ศาลากัน ซอยการซอยงานเฮ็ด ดอกไม้ดอกไหล หลายๆสิ่งหลายอย่าง โอ้สัวสิบุญเป็นบุญได้เนาะบ่ธรรมดา ใช้บุคลากรในชุมชนนี่หลายผู้หลายคนบ้านเบิด ทุกคนโลด อ่ามื้อนั้นมื้อนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างสัวสิเป็นบุญสัวสิฮอดมื้อบุญนี่มันต้องครบเบิดทุกอย่างเด้ ทั้งคนมื้อนั้นก็สิได้พ้อกัน จนครบสุหน้าสุตาพุ่นละไปเนาะ ก็สั่นก็บ่เป็นบุญได้ละ อ่ะถือว่าสำคัญ มวลชนก็ต้องได้เด้ระดับผู้นำเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดงานก็ต้องได้มวลชนได้ ความสมัครสมานสามัคคีแล้ว อ่าก็สั่นก็บ่เป็นบุญเลยเว้ยเนาะ สารพัดสารพัดอย่างที่ได้ร่วมตัวกันเฮ็ดที่นี่ สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นแหละสิ่งบ่เคยพ้อก็ได้พ้อ บ่เห็นช่องใดเพิ่นนำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะเบื้องหลังการที่เป็นบุญเป็นงาน เพิ่นก็สิมาถ่ายแต่ตอนเป็นบุญตอนคนมาหลายๆแล้วพุ่นเด้ ช่วงคนน้อยๆเตรียมการเตรียมงานนี่ยากง่ายส่ำใดเลยบ่ฮู้จักซ้ำเนาะ อ่าช่องเฮาก็มีโอกาสได้นำเสนอกันละ บุญบ้านโคก ในนามบ้านสามโคกนี่ละบุญบ้านโคกกลางเนาะสามัคคีเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวจี่กัน เอาเพิ่นก็เฮ็ดกันหลายแผนกเนาะแผนกทางหนึ่งอีกเพิ่นก็เตรียมรถเด้อเอรถ อีกแผนกหนึ่งก็สิเตรียม อ่าสถานที่พื้นที่ สิใส่ปั้นข้าวจี่ใหญ่เด้อเพิ่นสิแห่ปั้นข้าวจี่ใหญ่รอบหมู่บ้านเนาะบุญข้าวจี่ต้องมีปั้นข้าวจี่เด้ อ่าเป็นตัวเอกเป็นพระเอกว่าง่ายๆอืม กำลังเตรียม รถเตรียมล่า เตรียมอุปกรณ์ ที่สินำปั้นข้าวจี่ใหญ่นี่ขึ้นเทิงรถเพื่อสินี่แห่รอบหมู่บ้าน กันอ่านเพิ่นล่ำเนาะล่ำประวัติบุญข้าวจี่นี่มันก็มีประวัติมา อ่ะ เอาก็บ่ได้ไปเอ่ยถึงเรื่องนั้นล่ะมื้อนี้เฮาเฮ็ดบุญ อ๋อย่างเอาทั้งครัวนำ
เจ้าเอาหน้าเอาตาข่อยลงเฟซลงไลน์จักเที่ยบ่นี่ เวลาข่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นน่ะ เวลาบ่เฮ็ดจั่งเอาเฮาลงเนาะว่าแล้วแต่เฮาบ่เฮ็ด อันนี้ลาบนกเด้อจ้าเด้อลาบนก
แรกรักว่ามันได้แล้วกินไปได้กินน้ำน้ำอ้วก เอาไปว่ามันได้แล้วกินเราจางจาง
หายบ่เนี่ย
ว่าเราก็เคยแค่มา ตำกล้วยตำกล้วย
เจ้าหลายไปยังได้ทราบเจ้ามาคนได้ไก่เจม
ไทยบอกไหน เต้าทรง โอ้ย เจรน่ะ ให้เอาเขา
โอ้ยดังจักคลิปเลยดังจักคลิปนะ
ได้หมดเลย
อ๋อทางครัวก็บ่ธรรมดานะกำลังเฮ็ดข้าวต้มขนมเฮ็ดอาหารแนวอยู่แนวกิน สู้กันกินผู้มาเตรียมการเตรียมงานในศาลาเฮานี่ล่ะ เอ๊จนจนอยู่จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังเอาโลดบาดนี่เนาะ บ่ธรรมดาคือกัน ทางครัว เออแต่แนวสิเฮ็ด เออแนวอยู่แนวกินเตรียม สู้กันกินนี่แหละผู้มาเหตุการณ์เหตุงานในวัดเฮานี่แหละในในวัดไหมล่ะในศาลาสนอกเว้ยเนาะ จัดงานอยู่ที่ศาลาประชาคมของชุมชนเฮานี่แหละ ม่วนกบกันอยู่นี่เสียงฮึบฮึบฮึบ โสเซ โสเลกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เสน่ห์เพิ่นพ้อกัน อ่ะ ถือว่า เตรียมการเตรียมงานเตรียมความพร้อมให้เสร็จสับมื้อนี้เนาะภายในมื้อนี้เพราะมื้ออื่นนี่เป็นวันรวมแล้วเด้มื้อบุญแล้วเด้ คนก็สิต่างทยอยบ้านอื่นก็สิมาร่วมมาทำบุญทำทานนำในมื้ออื่นนี่ม่วนกบกันละ อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเตรียมพร้อมละถึงขบวนแห่รถแห่เด้ เออเพิ่นจ้างดนตรีสดพุ่นเด้สิมาแห่ข้าวจี่ใหญ่รอบหมู่บ้านนี่ บ่ธรรมดาเนาะ ดนตรีสดก็ รถแห่รถใหญ่คันบักใหญ่เสียงเครื่องเสียงเนาะ เตรียมมันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ถือว่า สุดยอดนะสุดยอดของชุมชนนี่ละ เออได้นำเสนอมื้อนี้โอ้เฮ็ดเตรียมขัดดอกหมอกดอกไม้ก็สุดยอดฝีมือล้วนๆเลย ของผู้สาวของชุมชนบ้านเฮา อ่า ผมแซมง่าเนาะเออตะปูงามๆละสาวเหลือหน่อยเด้ เอาเป็นจังไดก็ ทักทายกันเข้ามาเด้อใต้คลิปเฮาเนาะคอมเมนต์เข้ามาออกความคิดเห็น เนาะได้นำเสนอการเตรียมบุญเตรียมการเตรียมงานของชุมชน เสร็จสับเรียบร้อย แผนกแม่ครัวเพิ่นก็หาข้าวหาน้ำออกมาเด้ กินข้าวกินน้ำกันตัวบัดนี้ เตรียมการเตรียมงานเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อ่ามื้ออื่นก็ค่อยพบพ้อกันพู้นแหล้วบัดนี้วันรวมเด้บัดนี้เป็นบุญแล้วเด้บัดนี้ มื้อสิได้ม่วนกันแล้ว ท้ายๆนี่ก็ ฝาก เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนนั่นแหละท่านผู้ชมเบิดทุกท่านนั่นแหละ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอกำลังใจกันตัวเนาะ เบิ่งคลิปกันให้จบแล้วกับ เอาคอมเมนต์เข้ามา กดติดตามไปนำตัว ค่อยสิมีกำลังใจเหตุการณ์เหตุงานต่อไปตัวเนาะ คลิปนี้อำลาพระจากกันไปก่อน สวัสดีทุกคนเด้อให้โชคๆมันๆกัน